สวัสดีครับผมอยู่กับช่อง YouTube นิกกี้สายฮานิกกี้สายลิดครับ วันนี้ผมพา มาดูห้วยเสนงครับนี่น้ำล้นครับ ทำไงยกทางเอง จะไปกินข้าวที่ร้านโต้งพาณิชย์ครับโอ้น้ำไหลแรงมากครับ ที่นี่ห้วยเสนงครับน้ำล้นแล้วพี่น้องโอ้ มันพับค้างจริงก่อน คนมาเยอะครับผมต่าง คนมาหว่านปลากันเต็มครับ <laughs> รองเท้าเกือบหายครับโอ้ น้ำไหลแรงมากครับพี่น้อง โอ้ โอ้มันเนื่อมเลยครับ น้ำล้นครับ เราลงตรงไหนอ่ะ โอ้น้ำแรงครับมันไม่ลื่นหรอก ฮะ โอ้น้ำไหลดีครับพี่น้อง ที่นี่คือห้วยเสนงครับ โอ้ น้ำสวยครับพี่น้องดู โอ้ คนมาเต็มเลยครับพี่น้อง ต่างคนต่างหว่านปลาครับมาได้ครับตอนนี้ห้วยเสนงน้ำล้นแล้ว นี่ครับ น้ำห้วยก็ล้นครับเดินเปียก จานออดครับ ถือรองเท้า เสียออด ถือรองเท้า เสียออดอยากมาเห็นสาวๆครับ โอ้น้ำล้นดีครับ คนหลั่งไหลกันมาเต็มครับนี่ ห้วยเสนงเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ ไม่ว่าที่ไหนต่างก็ไปเที่ยวห้วยเสนง มีปลามีนกมีตำหนักมีต้นสน เอง มีน้ำสายเย็นลงเล่นช่างสุดหัวใจ บ้านใกล้เรือนเคียงจัง บ้านใกล้เรือนเคียงตำบลเฉนียงจังหวัดสุรินทร์ ชื่อดังทั่วถิ่นห้วย ชื่อดังทั่วถิ่นจังหวัดสุรินทร์ว่าถิ่นช้างใหญ่ ส่วนห้วยเสนงนั่นเองก็อยู่ไม่ไกล คงจะหากันได้ง่าย คงจะหากันได้ง่ายบ้าน ไปไม่ไกลหรอกนะ ห้วยเสนงเปรียบไปคล้ายเส้นโลหิต หล่อเลี้ยงชีวิตคนสุรินทร์ให้มีชีวา ประโยชน์มากมายทำสวนปลูกผักเลี้ยงปลา ทุกอย่างมากมายนักหนา น้ำประปาห้วยเสนง ห้วยเสนง เป็นห้วยที่มีทุกอย่าง ไม่ให้ท่านผิดหวังสมหวังที่ห้วยเสนง สระแห่งความรัก มากล้นผู้คนครื้นเครง ความสุขที่ห้วยเสนงเชิญชมดูเองได้ทุกเวลาว่าปลากระโดด เงา <laughs> ปลากระโดดเลย ไม่รู้ปลาอะไรตัวเล็กๆมันกระโดดว่ะ คนโง่ มาหว่านปลาเยอะครับพี่น้อง น้ำล้นครับข้าวก็จม เสียหายหมด แล้วก็นี่ครับบรรยากาศ โอ้ เปียกหมดเลยครับ น้องๆก็เล่นครับผม ห้วยเสนงเปรียบไปคล้ายเส้นโลหิต หล่อเลี้ยงชีวิตคนสุรินทร์ให้มีชีวา ประโยชน์มากมายทำสวนปลูกผักเลี้ยงปลา ทุกอย่างมากมายนักหนาน้ำประปาห้วยเสนง ห้วยเสนงเป็นห้วยที่มีทุกอย่าง ไม่ท่านผิดหวังสมหวังที่ห้วยเสนง ห้วยแห่งความรัก มากล้นผู้คนครื้นเครงความสุขที่ห้วยเสนงเชิญชมดูเองได้ทุกเวลา นี่ครับผมถึงฝั่งแล้วพี่น้อง เปียกหมดเลยครับ สาวๆก็มากันเต็มครับพี่น้อง โอ้บรรยากาศ สุดยอดครับนี่ เดี๋ยวผมพาไปชมทางร้านตุง พาณิชย์โตครับ ติดตามชีวิตอาจารย์ออดครับนี่ เปียกหมดครับ เป็นไงบ้างครับผมกับบรรยากาศแบบนี้ครับ
ยอด มาเยี่ยมชมพี่น้องน้ำท่วมครับ โต้งพาณิชย์
ไปเยี่ยมโต้งพาณิชย์ครับนี่น้ำท่วมนะครับว่าน้ำท่วมครับ ร้านอาหารโต้งพาณิชย์ครับผม โอ้แม่ค้าแม่ขายก็ มาขายด้านล่างอะ เต็มเลย โอ้ต้องถอดรองเท้าอีกแล้วครับน้ำท่วม เดี๋ยวเราไป ร้านโต้งพาณิชย์กันครับ ในร้าน นี่ครับโอ้หวานปลาในร้านเลยพี่น้อง ตานะตา <laughs> ตาทำไม่ได้เลย นี่ครับผม โอ้คนมาหวานแหกันเต็มเลยครับ
ไลฟ์สดเลย
ตาตานะตา บังอยู่อะไรเฮ้ย นี่ครับพี่น้อง โอ้เดิน น้ำฝั่งนั้นก็ไหลครับทางห้วย อันนี้ก็ไหลมาลงสู่ร้าน ฮะ เขาไม่ได้โทรหาแกเหรอ
เร็ว
ฮะ โอ้น้ำเข้าร้านเลย นี่ไงร้านแกเนาะ ปิดเหรอ ฮะ ไปทางไหนอ่ะ โอ้น้ำท่วมครับพี่น้อง ร้านเสียโต้ง ไป
ที่ไหนดีอ่ะ
มาเดี๋ยวพาไปกินร้านอร่อย จะเอาอะไรก่อนมั่งเราค่อยกินหรือยังไง ฮะ
ได้
ฮะ
กินก่อนก็ได้
แต่มันเส้นเดียวกันนี่
เส้นเดียวกันเหรอ
เส้นเดียวกันกับร้านอะไร
งั้นก็เข้าไปเอาอะไรก่อน
โอ้น้ำสวยครับพี่น้องฝั่งนั้น น้ำตก นี่คือบรรยากาศที่ ห้วยเสนงจังหวัดสุรินทร์ครับ ทีมงานก็ เดินลุยน้ำกันครับ โอ้ สาหร่ายอะไรไหลมาจากข้างบนครับน้ำล้นครับพี่น้อง หลังจากที่ฝนตกหนักครับ ห้วยเสนงก็ได้ล้นท่วมร้าน ค้าครับ ดูครับโอ้ ท่วมมาเลยครับ สาวๆสวยๆก็มา ขายของกัน นะพี่น้อง แม่ค้าก็มาขาย บรรยากาศครับ ร้านค้าก็ท่วมครับพี่น้องนั่นไง นี่คือห้วยเสนงจังหวัดสุรินทร์ครับ มาเยี่ยมชมกันได้ครับ สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมก็นิกกี้สายฮาก็ ขอลาไปก่อนนะครับผมก็ได้พามาชม ห้วยเสนงจังหวัดสุรินทร์ของเราครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ให้ช่อง YouTube นิกกี้สายฮานิกกี้สายลึกด้วยนะครับผม ขอบคุณไปทางโฆษณาที่ไม่มีใครสนับสนุนเลยสักคน แล้วช่องมึงจะไปรอดไหมเนี่ยนิกกี้ ทุนะสวัสดีครับ โอ้ตนบก็ได้ติด ทุนะ